สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะ รายการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณโดยศาสตร์ของลายเซ็นทุกวันพุธถึงวันศุกร์หกโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องราวของศาสตร์ลายเซ็นนอกจากที่อาจารย์ฐานวิเคราะห์เรื่องราวออกแบบลายเซ็นแล้วนะคะสำหรับรายการหรือว่าช่องทางของ Miracle Channel ของเรา ก็เป็นช่องทางในเรื่องของการต่อยอดต่อบุญในการช่วยเหลือหลายต่อหลายคนหลายต่อหลายชีวิตด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเองนะคะที่ติดตามรายการตั้งแต่เมื่อวานนะก็จะได้ทราบว่าโครงการดีๆเกิดขึ้นมากมายในช่วงของรอบเดือนนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมพิธีผูกขวัญแม่ย่านางรถนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ รีบโทรเข้ามาลงทะเบียนกันจำนวนรถราตอนนี้นี่นะคะลงทะเบียนกันมานี่เป็นร้อยกว่าท่านแล้วนะคะ รีบโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง นะคะ แล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม หก เก้า เจ็ด บอกเลยนะคะว่าพิธีครั้งนี้เข้มแข็งมาก เพราะว่าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่คุณผู้ชมได้ร่วมกันทำบุญในโครงการนี้มานะคะ เราก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ตกทุกข์ได้ยากในโครงการของ Miracle มหากุศลคืนชีวิตด้วย แล้วก็อาจารย์ฐานเลขจิตตั้งใจและเตรียมตัวอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ
นายก็ต้องบอกว่าหลายๆคนนี่ทั้งโทรเข้ามาทั้งเจอเจอที่งานเองก็ตามเลย
ใช่ครับ
นะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะร่วมกันรีบโทรเข้ามา ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง และ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม หก เก้า เจ็ด นั่นเองนะ
เพราะโครงการครั้งนี้นะฮะเป็นโครงการพิธีใหญ่เป็นโครงการที่พวกเรานะฮะน้อมจิตน้อมใจรวมใจนะฮะฟื้นคืนชีวิตให้กับน้องๆหนูๆโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารซึ่งเราเองเนี่ยเราได้ช่วยมานับ
ค่ะ
สี่ห้าสิบ ครอบครัวแล้วโดยเฉพาะโรงเรียนที่ไกลปืนเที่ยงเราก็จะลงในพื้นที่นะฮะล่าสุดนี้ก็จะเป็นที่จังหวัดเลยนะหลังจากที่ไปที่แม่สอด
ค่ะ จังหวัดเลยสองโรงเรียนด้วยกันค่ะ
แม่สอดแล้วก็ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
วันนี้ครั้งนี้นะฮะเราก็จะลงพื้นที่ครั้งหนึ่งที่จังหวัดเลยนะครับโรงเรียนอะไรนะฮะ
โรงเรียนบ้านคกเรา
พวกเรานะฮะโอ้โหไกลมาก
นะแล้วก็อีกหนึ่งโรงเรียนที่อยู่บนเขาเลยนะห่างจากเลยไปประมาณ
ครับ
สี่สิบ กิโลเมตรนั่นเองนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเรื่องราวความเข้มข้นว่าจะเป็นเรื่องของศาสตร์ลายเซ็นหรือว่านะคะแฟนรายการหรือว่าแม้กระทั่งหลายคนที่เดินทางมาที่
ใช่ครับ
Miracle Channel ตั้งแต่ช่วงบ่ายนี้อาจารย์ไม่ได้พักเลยนะ
ใช่ครับ ไม่ได้พักนะฮะเนี่ยสักครู่นี้แล้วก็มีการเตรียมพร้อมเตรียมตัวในพรุ่งนี้นะฮะเป็นพิธีใหญ่เลยน้องมวยบอกไปยัง
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะยางเลย
อ่านะครับพิธีใหญ่พรุ่งนี้ต้องเจอเจอกันตั้งแต่นะช่วงเวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
อืม
สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ค่ะ
ที่ท้องสนามหลวงนะครับในพิธีนี้เลยครับท่านผู้ชม
ใช่ ก็เป็นครั้งแรกนะของอาจารย์ถาเองนะคะที่ได้รับเกียรตินะคะจากพระครูนะคะศรียาภิวัฒน์ที่ได้เดินทางมาเมื่อวานนี้กันได้มีโอกาสได้พูดคุยกัน เรื่องราวของพิธีกวนข้าวทิพย์หรือว่าพิธีนะกวนข้าวมัทุปยาตนี่เองนะพิธีในครั้งนี้นะคะก็เป็นการบวงสรวงเทพยดาแล้วก็เป็นการบวงสรวงพระพุทธสิริชัยมุนีศรีศาสดาด้วยนะคะ
ครับ ครับ
งานนะคะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนเลยนะพิธีแล้วก็ต้องบอกพิธีกวนข้าวทิพย์นั้นข้ามวันข้ามคืนเพราะเป็นพิธีโบราณโบราณสามสิบปีแล้วด้วยนะคะนะ
ครับ ครับเราก็นะได้ทำพิธีใหญ่นะเป็นการเริ่มต้นนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันนะท่านผู้ชมท่านใดที่นะเป็นแฟนรายการก็ดีหรือว่าแม้แต่ประชาชนผู้ผู้ชมรายการนะหรือถ้ามีเพื่อนเพื่อนฝูงนะครอบครัวท่านก็ไปสร้างกุศลบุญใหญ่บุญครั้งนี้เป็นบุญนะในวันวิสาขะนะฮะสัปดาห์วิสาขะเป็นสัปดาห์วิสาขะนะฮะวัน
ค่ะ ใช่ ของโลกเลย
ของโลกเลยนะฮะ
สิบสอง วันด้วยกันตั้งแต่
ครับ
ยี่สิบสอง พฤษภาคมแล้วก็ยาวไปจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายนฉะนั้น
ครับ
นะคะ ศิษย์มีครูทุกคนนะคะอยากจะเข้าร่วมพิธีร่วมกันนะเมื่อวานพระครูก็ได้บอกแล้วนะว่าก็สามารถจะเข้าร่วมงานได้มารับบัตรนะคะที่
ครับ
Miracle Channel เป็นบัตรจอดรถนะไม่งั้นเดี๋ยวรถราอาจจะค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่างานนี้งานใหญ่จริงๆนะเราจะได้มีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมกันด้วย
ครับ ผมก็จะไปสองวันด้วยกันวันที่ยี่สิบสองนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้า
โอ้ใช่ค่ะ
ก็มีโอกาสนะฮะพระครูศรีท่านนะเชิญผมนะฮะ
ค่ะ
ครับได้มีโอกาสได้น้อมถวายนะข้าวทิพย์นะครับนะครับ
ค่ะ ข้าวทิพย์หรือว่าข้าวมัทุปยาตนะคะกับสมเด็จพระเทพนั่นเองนะ
อ่าครับ สมเด็จพระเทพครับ
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมก็
ครับ
คงจะนะได้มีโอกาสได้เห็นภาพกันนะคะนี่คืองานครั้งยิ่งใหญ่และเป็นความภาคภูมิใจที่ต้องบอกว่าทั้งความภาคภูมิใจ
ใช่ครับ ครับ
ของเราทุกคนนะคะที่ครูของเราได้รับเกียรตินะฉะนั้นเราทุกคนที่เป็นศิษย์มีครูก็ไปให้กำลังใจหรือว่าไปร่วมงานกันได้แล้วงานบุญแบบนี้วิสาขบูชาโลกเนี่ยนะปีนี้เขาบอกว่าจัดยิ่งใหญ่จริงๆที่ท้องสนามหลวงนี่เอง
ครับ ใช่ ครับ
นะเอาละแล้วก็ต้องบอกว่าอีกหนึ่งราวดีๆค่ะที่เป็นความภูมิใจของเราทุกคนในเรื่องของการช่วยเหลือลงพื้นที่ในการคืนชีวิตนะอย่างล่าสุดที่ผ่านมาเสร็จจากกสิณไฟพักไปวันเดียวเองครัวไทยบอกว่าไม่ได้และมีอีกหนึ่งครอบครัวที่เขารอคอยความช่วยเหลือแล้วเขารอไม่ได้จริงๆนะยากยากเค้นมากไม่มีแม้กระทั่งเรื่องของปัจจัยนะนั่นคือครอบครัวของคุณยายแจ๋วนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็มีหลานด้วย
ครับ ต้องลงไปช่วยครับ ไม่มีกระทั่งว่านมที่หลานป่วยอยู่นะแล้วเหลือเนี่ยเขาต้องกินประทังเขาถือว่าเป็นประทังชีวิตก็ไม่ใช่แต่ว่าเสียดายเพราะเขาเองเขาได้เบี้ยเลี้ยงนะเขาเบี้ยเขาเบี้ยผู้สูงอายุ
ค่ะ อืม ค่ะ เป็นคนชราอ่าเป็นคนชราชาผู้สูงอายุค่ะห้าร้อยบาท
เบี้ยคนใช้ไหมห้าร้อยบาท พอไหมก็บอกว่ายังไงก็ตามฉันจะอิ่มฉันจะอดไม่เป็นไรแต่ต้องมีเงินเนี่ยกันไว้ส่วนหนึ่งจะปรับพาหลานเนี่ยเข้าไปหาคุณหมอฉุกเฉินแล้วต้องมีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะนะเพราะว่าน้องหรือว่าหลานสาวน้องเนสเนี่ยนะคะก็เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงตั้งแต่กำเนิด
แล้วกำเนิดมาก็ไม่เจอพ่อเพราะคุณพ่อนี่ทราบว่าลูกป่วยปุ๊บทิ้งเลยครับ
ใช่ค่ะ
ลูกคนแรกนี่ปกตินะท่านผู้ชมคืออายุมากเข้าเรียนแล้วแต่คนที่สองนี่ไม่ทันอะไรคุณคุณพ่อจากจร
ค่ะ อืม ค่ะ
นะน้องเขามีภาวะนะแทรกซ้อนตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วแหละฮะ
ค่ะสำลักน้ำคร่ำด้วย
นะแล้วก็บอกคลอดมาสำลักน้ำคร่ำพอออกมาก็อาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม ค่ะ
ปอดเนี่ยโอ้โหนะน้องน้องมวยน้องสาวนี่คืดค่าคืดค่าตลอด
ค่ะ ใช่นะวันนั้น
นะ ไม่สมบูรณ์นะครับ
ก็ได้มีโอกาสได้ลงพื้นที่กันก็ได้เจอทั้งคุณยายแจ๋วนะคะแล้วก็ คุณแม่ด้วยคุณแม่ของน้องเนสนะคะซึ่งคุณแม่เองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะต้องไปทำงานค่าแรงก็สามร้อยบาทต่อวัน
ครับ ครับ ด้วย สามร้อยบาทต้องกันนะฮะมาหาลูกก็มาหาไม่ได้
ค่ะ ใช่
แล้วที่สำคัญสามร้อยบาทนี่เลี้ยงใครบ้างดูแลคุณยายแจ๋วดูแลลูกที่เรียนอยู่ฮะน้องก็ไม่โตแล้วก็มีคุณ
คุณคุณทวดนะคุณทวดก็คือคุณพ่อของคุณยาย
คุณทวดนะฮะ อายุเก้าสิบ ใช่อายุเก้าสิบห้านะเว้ยอายุเก้าสิบห้าปีนะฮะท่านก็ยังแข็งแรงพอจะได้อยู่แต่ที่สำคัญโอ้โหไม่ได้มีความสมบูรณ์ในเรื่องของการเรียกทรัพย์ปัจจัยนี่ไม่มีเลยจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะครั้งนี้ก็อาจารย์ก็ได้ลงพื้นที่กันไปนะพร้อมกับมวยแล้วก็รวมไปถึง
อืมครับ ครับ
Miracle Channel เนี่ยนะคะก็ตั้งใจนะคะที่จะนำปัจจัยที่ทุกๆท่านได้ร่วมกันทำบุญกับครูอาถานี่แหละไปต่อยอดต่อบุญกันทั้งสร้างบ้านแล้วก็ดูแลนะสุขภาพร่างกายทั้งของคุณยายและก็ของน้องเนสด้วยพูดแบบนี้แล้วเนี่ยไม่เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะเห็นภาพเอ๊ะคำว่าไม่มีเขาไม่มียังไงที่อยู่อาศัยเขาเป็นยังไงเขาลำบากขนาดไหนชมภาพเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะชาว Miracle นะคะตอนนี้นะคะเมื่อและอาจารย์ฐานเลขจิตนะคะเราก็มาลงพื้นที่ในโครงการ Miracle มหากุศลคืนชีวิตค่ะอยู่ที่อำเภอศรีเทพนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากที่ได้รับเรื่องราวมานะคะว่าที่บ้านหลังนี้นะคะมีคุณยายนะคุณยายแจ๋วนะคะที่ต้องดูแลถึงสองชีวิตด้วยกันก็คือเป็นหลานที่มีอาการในเรื่องของทางเดินหายใจต้องสอดสายยางตลอดเวลานะคะแล้วก็มีคุณตาอายุประมาณเก้าสิบกว่าปีแล้วด้วยนะคะ ความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบากมากไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่สำคัญเลยในเรื่องของอาหารการกินแล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพของคู่นะคะด้านในอาจารย์รออยู่แล้วเดี๋ยวเราไปเจอเจอบรรยากาศดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเมื่อก็อยู่กับอาจารย์ทาและขจิตรวมไปถึงคุณยายแจ๋วเราด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องราวว่าก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ได้เห็นเรื่องราวของมาของยายของคุณยายแจ๋วมาก่อนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับในโครงการฟื้นคืนชีวิตครับผมเองอาจารย์ณัฐาเลขจิตนะฮะก็ได้รับเรื่องราวจาก ส่วนต่างๆนะที่เขาในแฟนเพจก็ตามหรือว่าส่งเข้ามาใน inbox ในแฟนเพจของพวกเราเราก็เห็นว่านะฮะคุณยายแจ๋วเนี่ยมีความลำบากจริงๆแล้วโดยเฉพาะในส่วนที่ท่านอยู่เนี่ยเขาต้องดูแลหลานซึ่งป่วยอยู่นะฮะกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็ปอดก็มีปัญหานี่แต่เล็กๆแล้วแล้วครอบครัวของ หลานเนี่ยฮะคือน้องทัศน์เนี่ยนะครับก็พลัดพรากจากพ่อคือถูกทอดทิ้งตั้งแต่เล็กๆเลยเห็นแล้วน่าสงสารจริงๆรวมทั้งคุณยายแจ๋วเนี่ยก็ดูแลพ่อวัยเก้าสิบห้าปีด้วยโหลำบากมาก แล้วชีวิตความเป็นอยู่มาดูหน้าตรงนี้จะเห็นว่าสภาพเนี่ยลำบากจริงๆนะครับแม้แต่เงินแม้แต่ค่ารักษาแล้วก็ไม่รู้ว่าหลานที่ป่วยเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับสวัสดีครับคุณยายครับ
คุณยายสวัสดีค่ะ
คุณยายสวัสดีครับ น้องทัศน์ใช่ไหมครับ
จ้า
อ่าน้องทัศน์แล้วก็คุณแม่เนาะซึ่งคุณแม่เนี่ยก็เอาลูกเนี่ยให้คุณยายเลี้ยงเพราะตัวเองต้องรับจ้าง
อ๋อเป็น อ๋อ
จ้า
นะเพื่อดูค่าอาหารดูค่าอยู่ค่ายาค่านม
ค่านมค่ะเป็นพืชละจ้า
เออนะครับ
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเงินรับจ้างแต่ละวันแต่ละเดือนมันก็ไม่เพียงพอ
จ้าก็ไม่ได้เต็มสามสิบวันหรอกก็วันละสามร้อยก็ได้
อืม
ยี่สิบวันได้สิบแปดวันก็รีบมาหาลูกแล้วก็กลับ
อื
คุณยายครับน้องทัศน์มีอาการไงไหมฮะที่ดูแลเนี่ยครับน้องต้องใส่สายยาง
ม
น้องต้องใส่นี่ไปโรงพยาบาลมาคุณหมอเขาว่าให้ใส่สาย
ใส่
อาหารก่อน
เพราะเป็นเพราะอะไรครับ
เป็นเพราะน้องสำลักและปอดอักเสบ
อืมเป็นนานเนี่ยฮะ
เป็นตั้ง
ก็เป็นมาได้ อันนี้ที่ที่เป็นหนักๆนี่ได้เดือนเกือบเดือนแล้วจ้ะยี่สิบกว่าวัน
อืมก็เดือน อืมแล้วเขา คอนี่รู้สึกว่ามีอ่อนล้าโรยแรงเหลือเกินแขนเกิดไม่ค่อยมีแรงนะฮะ
ตอนมีแรงเนี่ยคอสองขวบแปดเดือนแล้วน้องยังคอไม่แข็งเลยเนี่ย
เออครับ
น้องยังคอไม่แข็ง
เออไม่เป็นไร
น้องก็อ่อนไปทั่ว
อ่อน อืม
ต้องคอยอุ้มประคองเหมือนเด็กแรกเกิดนะจ๊ะ
คุณหมอบอกให้เป็นเพราะอะไรฮะคุณหมอบอกไหมฮะเป็นเพราะอะไรครับ
เขา
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
เขาเขาหมอ ไม่ว่าเป็นเพราะอะไรเขาเกิดมาเขาก็เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเลย
ก็คือเป็นแต่เกิดเลย
จ้ะ
อืม
ตอนแรกเขาสำลักน้ำค่ำแล้วขาดอากาศหายใจแล้วตัวมันเขียว
ครับ ตั้งแต่อยู่ในช่วงอ๋อตั้งแต่คลอดมาแล้วเนอะ
ช่วงคลอดน่ะ
อ่าตอนนี้ทำไมคุณยายต้องดูแลหลานด้วยนะครับเพราะสาเหตุอะไรครับ
ก็เพราะสาเหตุว่ามีแม่คนเดียว
อืมแม่เขานี่
แล้วก็ต้องไปทำงาน
เขาอยู่ครอบครัวไหมหรือว่าไงฮะ
คือเขาไม่อยู่เขาอยู่กับยายตลอดแต่พ่อเขาทิ้งไป
ทิ้งไปได้กี่ขวบอะครับเนี่ย
ตั้งแต่เกิดได้สองเดือน
อ๋อเกิดสองเดือนเนี่ยคุณพ่อทิ้งไปน่าสงสารมากแล้วก็มาอยู่ให้คุณยายซึ่งซึ่งคุณยายนี่ไม่ได้อยู่คนเดียวนะมวย
ค่ะก็มีคุณตา
ยังมีคุณพ่อวัยชราอีกอายุเก้าสิบห้าปี
ยายก็อยู่เลี้ยงพ่ออยู่ที่นี่พ่อเขาเกิด ก็เลยเอาลูกมาฝากแม่หนูจะทำงาน
คุณยายครับคุณยายแจ๋วเนี่ยอยู่บ้านยังไงฮะที่บ้านอาศัยที่พักอ่ะ
ที่ที่บ้านน่ะเป็นบ้านของตัวเองตั้งแต่เก่าแก่ตั้งแต่นานแหละ
อืมอาศัยที่เขาอยู่
ก็ขออยู่จ้าอาศัยที่อยู่น้องชาย
อืมเห็นบ้านนี่ก็สภาพจะพังจะผุจะพังแล้ว
ก็ยังเห็นเห็นนั่นแหละจ้ะ
นะฮะไม่มีเงินซ่อมแซมนะฮะ
อุ้ย ก็หาแค่ไปหาหมอซื้อยาพาหลานไปหาหมอนี่ก็เกือบไม่ทันละ
คือจริงๆแล้วเนี่ยใน
ค่านมค่ะแพมเพิร์สค่าข้าวค่ะ
คือในเรื่องอาหารการกินก็แทบจะไม่ครบสามสิบวันแล้วแหละ
จ้า
แต่นมนี่นะฮะก็กระเบียดกระเสียดนะ
นมอีก กระเบียดกระเสียนเอาบางทีก็เก็บผักกินเอา
ยายสงสารหลานคนนี้บ้างไหม
แล้วก็เอาเงินเอาไว้ไปหาหมอถ้ามีสองร้อยสามร้อย
อ๋อยายสงสารน้องหลานคนนี้บ้างไหม
โอ้ยมากเลยมาก
ทำไมสงสารเขาฮะเพราะว่า
มันไม่เหมือนเขาอะเกิดมายายก็เลี้ยงหลานมาหลายคนแล้ว
เวลายายเห็นเนี่ยน้องๆรุ่นเดียวกันเข้าไปโรงเรียนเข้าอนุบาลแล้ว
จ้าเขาเข้าไปอนุบาลยายก็รู้สึก
รู้สึก เป็นไงฮะ
มันอึ้งแล้วยายก็ได้แต่นั่งน้ำตาไหลแค่นั้นแหละ
เหรอเพราะอะไรฮะเพราะว่าเรา
มันสงสารสงสารอย่างเดียวเขาทำไมไม่เหมือนกันเนาะชีวิต
เขา ชีวิตเขา เหรอ เขาพลัดพรากจากแม่พ่อเลยเนาะ
จ้า
เนาะฮะ
พ่อก็ไม่มีแม่ก็ต้องทำงานงอกๆยายก็ต้องเลี้ยง
โอ้โห คุณยายทุกวันนี้ไม่ได้มีรายได้อะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยโอ้ยว่าไม่มีก็จะบาปก็ได้ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
อ่าได้
จ้า
ผู้อะไรนะเบี้ยผู้สูงอายุ
แม่ผู้สูงอายุจ้า
ห้าร้อยบาทนะครับ อืมเนี่ยแหละฮะชีวิตที่เรียกเกิดไปได้นะฮะในโครงการฟื้นชีวิตของ Miracle Channel พร้อมกับแฟนๆรายการครอบครัวจิตนะครับแล้วก็เงินครอบครูไหว้ครูรวมทั้งเงินที่ท่านนะฮะบริจาคทรัพย์มาในงานกฐินไฟวันนี้มาถึงคุณยายแล้วคุณยายดีใจไหมวันนี้
โอ้มากเลยจ้ะเคยเขา มามามาดูเมื่อวานนั่น
อืม
ตานี่แหละจะมาเนี่ยตา
อ๋อตานี่ก็คือผมส่งให้ให้มาดู
จ้านี่แหละมีตานี่แหละแกมาจ้ะ
นะคุณตานะฮะที่มาไหว้วานมาอยู่ใกล้กัน
จ้ะ
แล้วเพิ่งเพิ่งทราบรายแรกเลยคนแรกเลย
จ้ะ
นะฮะคือ
ที่เขามา
ก็ลำบากนะฮะนะฮะแล้ววันนี้คุณยายคุณยายช่วยขอบคุณแฟนๆรายการนิดนึงฮะ ขอบคุณแทนน้องนิดนึง
ไม่รู้จะขอบคุณยังไงแทนน้องเจ้านายทุกๆคนเด้อรายการ ยายขอขอบคุณ พูดไม่ออกหรอกยาย
นะคุณยายซาบซึ้งมากเนาะ
จ้า
วันนี้หลานจะมีนมแล้วจะมีแพมเพิร์สนะยายเนาะ
จ้า
นะเห็นแล้วสงสารไม่เวลายายยายเห็นนมแต่ละกล่องเห็นแพมเพิร์สมาเนี่ย
ยายดีใจนะลูกพูดไม่ออกยาย
เหรอ เคยบอกเขาไหมอยู่กันลำบากลำบากเนี่ย
ก็เคยบอกลูกอยู่อย่างนี้ลูกจะยังไงลูกจะตายก็ตายนะลูกไม่ตายลูกก็หายจ้ามันทรมาน
ทั้งที่คุณยายนี่อายุมากแล้วนะอายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่หกสาม
หกสามแล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณพ่อนี่ป่วยเจ็บไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเจ็บ
ไม่ป่วย แต่ก็อายุมากอะเนอะ
แต่ก็ต้องคอยอาบน้ำคอยป้อนข้าว
คุณยายทำเอง
ทำเอง
อ่าคุณยายดูแลพ่ออายุเก้าสิบห้า
นะคะดูแลหลาน
จ้า
ดูหลานอีกสองคนที่
อีก
จ้า
เรียนอยู่แล้วก็หลานที่กำลังป่วยนะฮะ
จ้า
ก็คือไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่เลยนะท่านผู้ชม
แล้วไหนจะคุณยายเองอีก
ครับ
ค่ะสุขภาพอีก
แต่สุขภาพยายก็เหมือนก็ไม่เป็นยังไง
อืม
อืม
หรือว่ามันลืมก็ไม่รู้
ครับ
มันมัวแต่เก่งกับหลาน
อืม
เดี๋ยวเราจะไปชมบ้านคุณยายแจ๋วกันนะฮะนี่คือสถานที่ที่เป็นพื้นที่ที่เขาให้ปลูกบ้านอยู่อาศัยเรามาเจอมาเจอก่อนพอมาพบเนี่ยครับคุณยายก็กำลังนะฮะป้อนอาหารเหลวให้กำลังป้อนอาชุดนี้เลยครับนะที่อยู่ในพื้นดินจริงๆนะท่านผู้ชมนะฮะพื้นตรงนี้แล้วเรานั่งกันตรงนี้แต่เดี๋ยวจะไปชมบ้านแกว่าสวยหรูขนาดไหนงามวิจิตรขนาดไหนเหมือนที่ท่านผู้ชมทางบ้านหรือหลากหลายท่านที่อยู่นะฮะอยู่แบบสบายแต่อีกหนึ่งชีวิตที่รอคอยความหวังรอน้ำใจจากแฟนรายการครอบครัวมิราเคิลกับฟื้นชีวิตโครงการ Miracle Channel ครับเราไปชมไปดูกันครับท่านผู้ชมครับ ตกไหนเนี่ยยายเวลา
เข้าบ้านยายจ้า
แล้วเวลาตก
อันนี้คือทางเข้าบ้านยายอ่ะ
จ้าฝนตกก็คุ้มคุมแล้วก็ค่อยเดินก้มมาคุ้มผ้าก็เข้ามาจ้า
อ่า ก้มตรงนี้แหละฮะครับอืมฮะ
แล้วก็ขึ้นมาเข้าบ้านกลางวันก็อยู่ไม่ได้นะร้อนร้อน
ครับผมครับ ครับ อยู่บ้าน
นี่เข้ามาเชิญจ้าเข้ามาบ้านยายนี่จ้า
อ่าครับ อ่ากลับมา โอ้
โอ้โหร้อนมีตรงนี้
ร้อนจริงๆนะท่านผู้ชมครับ ร้อนมากๆเลย
พวกที่เจ้านายที่เขามีน้ำใจเขามาให้ยายนี่ดู
อยู่สภาพอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับนะฮะฝนตกตกรั่วๆเป็นรูๆอย่างเงี้ยนะครับรอยจากตะปูที่เจาะนะน้องเห็นไหมคือสังกะสีเก่าด้วยเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
มาจ้าเก่ามาก
เนี่ย สังเกตเก่าเนี่ยแล้วมาทำใหม่น้องมวยเห็นไหมใช้เอาตะปูนะฮะ
มันก็เก่าตั้งแต่ตอนยายยังเป็นหนุ่มๆตั้งแต่ยังหาซื้อได้นู่น
โอ้โห คือสมัยนู้นเลย
จ้า
มันมันสามสี่ห้าสิบปีนะยาย
ก็มันย้ายเขาเขาบอกตรงนี้เขาก็จะยกเขาก็จะทำของเขาก็ต้องย้ายย้ายออกมาหาที่ว่างๆของเขายก
อืม อืม
สังกะสีก็เป็นรูแล้วมันก็ผุด้วยมันแดงหมด
นอนก็นอนตรงนี้นะฮะ
จ้านอนก็นอนตรงนี้
โหแล้วเวลาแดดร้อนมาก
โอ้ ครับ
ก็มากๆออกก็อยู่ร่มไม้
และที่สำคัญนะครับนะฮะ
โอ้โห
ลากรถ
รถนอนรถนอนน้อง
รถ รถ รถนอน วี ไอ พี ของน้องเขาเนี่ยนะคุณยายเนี่ยนะฮะคือ
ยายก็เอาผ้าปู
ประดิษฐ์เองประดิษฐ์เอง
ๆอ๋อนี่ มันเหมือนเป็นเอ่อเอ่อเป็นตะแกรงนี้เนาะ
เอามันก็เป็นอะไรไม่ให้ตกไม่ให้เขากิ้งตกยายก็เอาหมอนใส่แล้วก็ให้นอน
เอาตะแกรง เลย นอนตรงนี้นะ อืมครับ
นี่เดี๋ยวจะทำให้ดูนี่พอเวลาจะให้น้องนอนยายก็อย่างนี้ผ้ามาให้แม่
อ่าทำให้ดูอ่ะ อืมทำไง
อ๋อ
ผืนหนึ่งทำให้ตกแกเห็น
เอาครับ ทำเองเลยนี่ทำเองเลยนะ
อันนี้ยายทำ
จ้า
เอาเชือกผูกกันเนี่ย
เองเลยเหรอคะ
อันนี้เขาให้แล้วมัน
อ๋อเขาให้มา
อ๋อ
ที่นี่มันสั้นผ้ามันขาดยายก็เอาออกก็
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายคุณยายล้อนี่ก็ทำเอง ล้อเนี่ยฮะ
ล้อก็ทำเองล้อมันหัก
ล้อทำเองโอ้โห ทำล้อมาเลยครับ
เอามันมันเอาเก่ามันเป็นยางแล้วมัน
อ๋อ
ครับ
หักเราเลยให้เขาเอาใหม่ทำให้แค่นี้นี่
ผู้ชมครับอันนี้ที่เห็นนะฮะด้วยความรักนะด้วยหัวใจจริงๆนะที่เห็นนะครับแล้วมีตะกร้า
นี่แค่นี้ นี่
คือไม่มีกับเขานะฮะไอ้รถสวยๆ
นี่ นี่แล้วก็แล้วก็แกงอ่ะเอ
นะครับ อ๋อ
เอ
ครับ
อันนี้ก็กันกิ้งตก
อ๋อนี่คือประตูปิดเปิดนี่ก็
เวลายายหลับเผลอ
อ๋อนี่เป็นประตู
คือ ประตูรั้วกรงแมวครับนะที่แกทำนะตะแกรงเล็กๆนะฮะ
นี่เอ เอ
ที่ทำมานะครับ
ก็ให้น้องนอนอย่างนี้
โอ้โห
ร้อนกลางคืนร้อนพัดลมมัน
นะฮะ ไม่มีพัดลม อืมไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวก็เราจะ
มันมันมีอันห่างๆอยู่อันหนึ่งแต่ว่าก็ต้องไปเปิดให้พ่อแกร้อน
เดี๋ยวกันนะ อ๋อคือในบ้านเนี้ย
หลานก็นั่งบี้เอา
มีพัดลมตัวเดียวนะฮะแล้วในบ้านนี้ใช้พัดลมเนี้ยหมุนเวียนกันนะครับถ้าสภาพร้อนน้องมวยร้อนนะ
ร้อนมากเลยเนี่ย
เมื่อกี้เข้ามาไม่เกินนะฮะประมาณสามวินะครับนักคิดดูเรามานั่งกันนะฮะอบอวนด้วยสภาวะความร้อนจริงๆลำบากมากนะแล้วน้องมวยดูกระดานนี่คือไม้เก่า
ค่ะ
นึกออกไหมไม้เก่าหลังคาเก่าเอามารวมกันมาก่อสร้างกันขึ้นอาศัยเขาอยู่
อืม
ด้วย พูดง่ายๆอ่ะกินสามสิบวันเนี่ยไม่พอครบวันหรอกต้องเจียดนะครับนะต้องเจียดอ้าวร้องแล้วนะ
โอ
โอ้ยลองแล้วลอ้งแล้ว
ครับ
ขัวเหลือลูกมามาโอ้
เอากลัวใช่ไหมอ่ะกลัวคุณแม่คุณยายก็ลงประคอง
อ๋อกลัวกลัว
เปิดรอดไว้เลยโอ้
คอ อืม
โอ้โอ้ ไหนไหนไหนโอ้แม่อุ่นแหละแม่อุ่นแหละโอ้ย
อืมกลัวโอ้โหเหงื่อออกเต็มฮะ คืออยู่ตรงนั้นตรงใต้ดินดินมันจะเย็นเนี่ยฮะนึกออกไหมแล้วเสือปูใช่ไหมนึกแล้ว
เดี๋ยว
จะอบอ่ะใช่ใช่
มวยเห็นไหมไอ้ที่ไม่ใช่เอ้ยฉันอยากอยู่ใกล้ดินไม่ใช่แต่ดินตรงนั้นเนี่ยที่ที่ดีที่สุดไม่มีพัดลม แล้วก็เอาเสือปูนะฮะเพื่อจะประคองความให้เห็นแล้วโอ้โหนะครับ นะฮะทีมงานนี่ก็เหงื่อตกกันนะฮะนี่คือความลำบากกับโครงการ Miracle Channel ซึ่งผมเองนะฮะในนามประธานมูลนิธิดูแลครอบครัว Miracle Channel เห็นแล้วอดสงสารเห็นแล้วใจจริงๆลำบากมากน้องมวย
ลำบากมาก
ลำบากมากเอาละครับเดี๋ยววันนี้ Miracle Channel นะครับได้นำสิ่งของฮะคุณยายเห็นไหมฮะคุณยายเห็นไหมดีใจไหมมีนมนะครับแล้วมีแพมเพิร์สน้อง
โอ้จ้า ใจนี่ นม
นะแล้วของใช้ด้วยนะครับนะ
เออ
นะ
นม
เนี่ยอันนี้พอสมควรเลยนะฮะแล้วก็เอามาซ่อมแซมบ้านอีกส่วนหนึ่งนะครับคุณยายกล่าวเลยนิดนึงกับแฟนๆรายการวันนี้โอ้โหหลานจะมีนมแพมเพิร์สแล้วด้วยแล้วก็เราจะได้
กล่าวเป็นแทนผู้จิตมีกุศลทั้งหลายยายขออนุโมทนา
ครับ
ชาตินี้ขอให้ร่ำให้รวยขออย่าเจ็บอย่าจนนะลูกนะให้ลูกเจริญเจริญทุกทุกคนทุกสายที่มองเห็นความทุกข์ยายนะจ๊ะ
ยายจะไปทำอะไรบ้างยายเงินตัวนี้ยายจะไปทำอะไรบ้าง
สาธุ ยายก็จะจำเป็นที่สุดก็เอาไว้ประคองนี่แล้วก็
อืมเดี๋ยวประคองหัวกันครับ
ซื้อยาซื้อนมให้พ่อทวด
ครับ
กับหลาน
อืมครับ
สองอันนี้อันนี้
คือตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาตอนนี้ถ้าจะเห็น
เอาเดินเดินดูได้
เนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นอ๋อ
เอาสังกะสีเนาะ
สังกะสีมาปิด
แล้วก็ต้องกั้นฝุ่นเอาไว้
อ๋อกันฝนคือไม่ไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรนะ
จ้า
มีแค่อันนั้นอันเดียว
มีแค่นี้เดียวครับท่านผู้ชมจะเห็นแล้วภาพ
อันนี้ก็กำลังจะตกอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายไอไอแผ่นนี้ไว้ทำอะไรเนี่ยแผ่นนี้แผ่นนี้
มันรั่ว สังกะสีมันผุ
แล้วแล้วยายนอนตรงไหนกันคือนอนนี้
ยายนอนตรงนี้
ก็ต้องปิดรูกันนะฮะท่านผู้ชมครับก็จะเห็น
แล้วก็มีรูตรงนี้อีกเนาะ
แล้วมันก็มีรูตรงนี้ก็เลื่อนมาไม่ได้นี่หลานมันจะมันผุแล้วมันก็จะตกเนี่ย
เดี๋ยว ยายเดินดีๆระวังเดินตกรูครับ อืมเนี่ยตรงนี้ฮะ
อืม
ฟังหมดแล้วครับฟังแล้ว
ไปไปยืนไกลก็ไม่ได้นี่
นี่นี่นี่คือไม้เก่าในยายนะ
เก่ามาก
ครับไม้เดี๋ยวยายอย่าไปยืนมากเดี๋ยวเดี๋ยวยายตกไป
ตรงนี้หน้าต่างยาย มันยายเคยเหยียบแล้วลูกนี่หน้าต่างยายนี่ดูเขาบอกจะรื้อเอาของเก่าไปซ่อมได้ไหมเนี่ยมันได้ไหมเนี่ยส่องดูที่กล้อง
อ๋อ ครับ
นี่ หน้าต่างยาย
โอ้โห
มาทางนี้ลูกกระตุก
เยอะอยู่
กลางวันเข้ามาไม่ได้มันร้อนต้องนั่งอยู่แต่ใต้ร่มไม้เอาอู่เปไปปู
นี่แหละฮะภาพ ประมาณไม่ถึงห้านาทีท่านผู้ชมครับเหงื่อผมเหงื่อน้องมวยนี่พอกันเลยนะฮะแล้วทีมงานเนี่ยถือว่าร้อนจริงๆเดี๋ยวเราคงต้องหาพัดลมนะฮะแล้วก็มอบให้คุณยายแล้วก็รวมทั้งสิ่งของตัวนี้นะครับเชื่อว่าผมเป็นกำลังใจให้คุณยายนะ
ค่ะพัดลม
จ้
นะครับ
แล้
า
คงหน่อยอ่ะขออุ้มนิดนึง
วเราก็จะดูแลกัน
อุ้มนิดนึงโอ้โหตัวโอ้โหแม็กเลยเกิน
โอ้ย อันนี้คือจริงๆแล้วคือน้องต้องสองขวบถูกไหมคะสองขวบแล้ว
สองขวบแปดเดือนจะสามดิ
อ่า
จะสามขวบแล้ว
จะใช่เนี่ยจ้ะ
ไข้ตลอดเลยนะครับ เห็นไหมน้องนั่งกัน
ไหนดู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 พี่สิทุจ้า
ทุจ้าได้ทุจ้าได้ป่ะทุจ้าได้ป่ะ
จ้า
หายใจคืดคาดคืดคาดมากเลยนะครับโอ้โหคุณยายผมกลัวน้องหัวก็
สวัสดีค่ะ
หาแม่เนาะหาแม่เนาะอ๋
จะ อ่า
โอ้
อ
ครับ
เห็นแบบนี้แล้ว
เห็นทีไรก็นึกถึงทีเปเข็นไม่มี
ใช่ค่ะ
กรงแมวด้านข้าง
แล้วยังเหมือนเอาตะกร้าผ้ามาตูเป็นตัวรองด้วย
นึกออกเลย ผมเคยเลี้ยงแมว
อ๋อ
ทุกวันไม่เลี้ยงสุนัขไม่เอ่อคือเลี้ยงกระบีบ้างอะนะสุนัขแมวนึกถึงกรงนั้นเลยเอ๊ะ
ค่ะ อืม
มันมันก็มีคุณค่านะถ้าเราใช้คุณค่าประโยชน์แต่น้องไม่มีเลย
ค่ะ ค่ะ ไม่มีเลย
รถพังๆแล้วก็เปนะนี่ทีมงานไม่ได้เอาเปให้ออกเปนี่เปพังแล้วก็บริจาคให้คือส่วนใหญ่เนี่ยไม่สมบูรณ์ต้องใช้เชือกอะเชือกแล้วห้อย
ไปก็พังแล้วใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ห้อยหัวเป
ค่ะ
แล้วก็ไฟเปเอเอนะครับให้หลานหลับ
ค่ะ ได้
แต่ที่สำคัญท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะ
อ่ะอันนี้
ขอบคุณรายการนะฮะเนี่ยรถเข็นได้เนี่ยโอ้โหเนี่ยหัวใจของผมเลยรถเข็นได้นะตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับสองสำคัญตรงเนี้ยก็ส่งไปให้น้องทัศน์เขาชื่อจริงชื่อทัศน์อะไรไม่รู้
จ้ะแต่ชื่อเล่นชื่อน้องเนส
น้องนิสนะครับวันนี้แหละฮะ
อืมนะ นะ
ครูหัตถาให้เธอแล้วนะน้องเนสจะได้มีความสุขผมนึกว่าเป็นเด็กผู้ชายหน้าเหมือนน้องกุมารทองมากนะหน้าจิ้มลิ้มหน้าเอ็นดูเขาจะได้มีเป
ค่ะ อ่า
นะฮะ แล้วก็จะเดี๋ยวก็วันนี้มีคนใจดีด้วยน้องมวย
ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าเรื่องราวต่างๆ หลายครอบครัว
ใช่ ครับ
ที่เราได้มีโอกาสลงพื้นที่อย่างปัจจุบันทันด่วนนะบางครอบครัวบอกอยู่
ใช่
ไอ ซี ยู ก็มีอ่ะอย่างครอบครัวของคุณยายแจ๋วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพจะรู้เลยว่านี่ยังมีอีกหลายชีวิตในประเทศไทยที่ไม่มีจริงๆ
ครับ ใช่
ไม่มีแม้กระทั่งเรื่องของที่อยู่อาศัยข้าวปลาอาหารคุณยายนี่บางวันแทบจะไม่ได้ทานข้าวเลย
ไม่มีเงินแม้แต่วันละเจ็ดสิบห้าบาท
ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบไม่รู้นี่เขาขึ้นราคาให้
อืม
ไม่มีขนมปัง
ไม่มีเลย
แล้วก็อาหารสัตว์ให้กินมาพร้อม
ค่ะ
พูดถึงใครก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก็ว่าเอาจริงๆคนไทยยังไม่มีกินเลยบางคนนะในครอบครัวนะฮะผมประธานมูลที่พูดได้ครับเนี่ย
อา ใช่ค่ะ อืม
ครูต้องลงพื้นที่ท่านผู้ชมแฟนรายการนะฮะเป็นกำลังใจด้วยเรามีแฟนรายการหลากหลายอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยบางครั้งเล็กๆนะฮะไกลปืนเที่ยงครับผมไม่วอนนะฮะในส่วนที่นะเป็นเอกชนหน่วยงานรัฐเนี่ยเราช่วยกัน
ค่ะ
ผมเองเป็นแค่ประธานมูลที่เล็กๆแค่นั้นเองที่ต้องลงพื้นที่แล้วก็ช่วยกันทุกคนช่วยกันได้อย่าไปปล่อยเขา
อืม ค่ะ ใช
นะแล้วก็ปันน้ำใจแต่คนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเขาว่าเป็นจิตอาสา
่ อา
ที่สละเวลาจากเขาเรียกว่างานการตัวเองก็มีอ่ะ
ค่ะ
นะแล้วพอเขา มีเงินเล็กๆน้อยๆ
อืม
แต่เขาทำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะนะต้องบอกว่า
ผมไปเจอไปเจอมา
อาจารย์ไปเจอมาก่อนเลยนะในในเพจซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามกันนะก็จะทราบว่าเพจนี้สร้างขึ้นมา
ครับ อืม ครับ อืม
เพื่อที่จะเป็นสื่อกลางเป็นกระบอกเสียงนะคะอย่างน้อยก็ได้รวบรวมเงินบางส่วนของสิ่งของบางส่วนได้ไปลงพื้นที่ได้ไปช่วยเหลือกันแล้วก็หลายครั้งค่ะที่
เนี่ยนะ ครับ ใช่
ไอ ซี ยู บ้างปัจจุบันทันด่วนบ้าง
ใช่มีฮะ ครับ
สเลดออกมาเป็นเลือดบ้างเราก็ต้องลงพื้นที่เพื่อจะร่วมกันเดินไปคู่ๆกัน
ข้างหลังเนี้ยนมเนี้ยเดี๋ยวก็มอบให้เขา
ค่ะ
แล้ววันนี้มีแม่ของน้องคนหนึ่งซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราไปถ่ายรายการในโรงพยาบาลใหญ่เขาไม่ค่อยให้ไปต้องทำเรื่องผมรอไม่ได้หรอกครับวันนี้เขาก็มากับพร้อมจิตอาสาท่านนี้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า เอาล่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันเจอกัน
จ้ะ นะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะได้มีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะว่าเรื่องราวนะการเป็นจิตอาสาแล้วสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและผู้คนอีกมากมาย
ครับ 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 ใช่ครับ
อีกหลายร้อยพันชีวิตที่รอคอยความช่วยเหลือกันด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับผม